เหตุผลที่สาวๆไม่อยากมี กับคุณนะคะว่ามีอะไรบ้างอ่ะก่อนไปฟังกดติดตามกดหัวใจให้หมวยกันนะคะข้อแรกเลยนะคะคุณนอกใจเขาค่ะผู้หญิงเรานะคะจะรู้สึกขยะแขยงทันทีเลยถ้าเกิดว่าเขารู้ว่าคุณน่ะไม่ได้มีเขาแค่คนเดียวนะคะเขาก็จะไม่อยากจะมีอะไรกับคุณเลยข้อสองค่ะคุณขาดจินตนาการร่วมรักค่ะอะไรที่มันทำซ้ำๆเดิมๆมันก็เบื่อปะข้อสามนะคะคุณไม่ดูแลความสะอาดเลยกลิ่นที่มันไม่พึงประสงค์เนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีขึ้นมาไม่ว่าจะตามจุดไหนของร่างกายขึ้นมานะคะก็อาจจะทำให้จังหวะรักของเราเนี่ยสะดุดได้เลยนะ ข้อสี่นะคะเธอมีคนใหม่ค่ะถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยไม่มีคุณในใจแล้วนะคะรับรองเลยได้ว่าเธอแทบไม่อยากจะให้คุณเข้าใกล้เลยแหละ ข้อห้านะคะน้องเคคุณไม่พร้อมค่ะมีอาการหลั่งไวแถมปั่นไม่ขึ้นปั่นต้องใช้เวลาปั่นเนี่ยเออเมื่อยมือเมื่อยปากกันพอดีนะคะไม่ไหวนะหนุ่มๆอ่ะจัดไปเลยเอาตัวคินโดตัวนี้ไปช่วยอาการหลั่งไวแล้วก็ไม่ยอมแข็งตัวหรือแข็งตัวยากนะตัวเนี้ย ช่วยได้มากๆลองดูนะ